ครอบครัวก็ต้องเลี้ยง ศาสนาก็ต้องบำรุง สังคมก็ต้องรับผิดชอบ แต่รับใช้ธรรมชาติสำคัญที่สุด คุยกับคนสำคัญวันละครั้ง วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปชุดนี้ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันพูดคุยกันเป็นการภายใน เฉพาะกับคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันเท่านั้น ใครยังไม่ใช่ยิ่งมีใจสกปรกมือไม่พายเท้าราน้ำ อย่าเพิ่งมาตอแย แม้ผู้ก่อตั้งไม่เคยให้ราคาแต่มันทำให้เสียเวลาและน่ารำคาญ ส่วนใครใคร่รู้ด้วยใจเป็นกุศลจริงๆ ผู้ก่อตั้งขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่สนใจฟัง หวังว่าจะติดตามฟังเรื่อยไปจนเข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วเต็มใจมาร่วมกุศลเป็นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันด้วยกัน ถึงวันนั้นจะได้ไม่ใช่แค่คนมาแอบฟัง แต่ได้เป็นคนสำคัญที่ผู้ก่อตั้งกำลังพูดคุยด้วยอยู่จริงๆ หากยังคลางแคลงสงสัย เกี่ยวกับมูลนิธิสื่อตะวัน ก็มีลิงก์เว็บไซต์ให้เข้าไปศึกษาหาข้อมูล ถึงที่มาที่ไปตลอดจนติดตามตรวจสอบ ในทุกแง่ทุกมุม ทุกที่ทุกเวลาได้ตลอดไปอยู่แล้ว เกี่ยวกับตัวผู้ก่อตั้ง โบราณว่าอยากรู้จักใครให้ลึกซึ้ง ก็ให้ดูหนังสือที่เขาอ่าน ดีที่สุด ก็ให้ได้อ่านหนังสือที่เขาเขียน ใต้คลิปนี้หรือแทบทุกคลิป ก็มีลิงก์หนังสือที่ผู้ก่อตั้ง เขียนไว้แจกให้อ่านผ่านมือถือได้ฟรีทุกที่ทุกเวลาอีกเหมือนกัน ก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดขึ้นมาอ่านได้ตลอดไปอยู่แล้ว ดังนั้น ใครที่ยังไม่ได้รู้ที่มาที่ไป หรือยังไม่รู้จักกันกับผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน จะเพิ่งทะเลอทะล่าเข้ามา แบบคนงี่เง่าเคราโง่ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ที่มันไร้ค่าน่ารำคาญ ตัวเองก็ควรจะรู้จักละอาย เพราะมันเป็นเรื่องน่าอาย นี่ก็ได้ บอกออกตัวกันเอาไว้อย่างนี้ เรื่อยมา ทีนี้สำหรับคนที่บอกว่า ไม่ถนัด อ่าน แต่ยังอยากรู้จัก มูลนิธิสื่อตะวัน โดยเฉพาะอยากรู้จักกับผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันกันตัวเป็นๆ อย่างนี้ได้ไหม ก็ตอบว่าได้อยู่แล้ว ยินดี ที่สุด คือ ก็บอกตลอดมาว่า ถ้าในวันธรรมดาก็เชิญมา ปิกนิกหรือแคมปิ้งฟรี ที่สวนจันทร์ เรือนแรมรอนสื่อตะวันปทุมธานี มีลิงก์ Google Map แจกเอาไว้ให้ ได้ เห็น พอคลิก นำทาง มันก็จะพามาถึงสวนจันทร์ได้ อย่างง่ายดาย ส่วนใหญ่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันก็อยู่ที่นี่ แม้ อาจจะมีงานในสัมมาชีพ ที่รับปากกับ ผู้จัดการบริษัทสำนักพิมพ์สื่อตะวัน เอาไว้ว่า ไม่ต้อง ให้ผมเป็นแค่ปรึกษาก็ได้ <laughs> ให้ผมช่วยงานเหมือนกับพนักงานคนหนึ่งของ บริษัทตลอดไปก็ได้ แม้จะใช้ชีวิตแรมรอนนอนตามป่าช้าศาลาเมรุทั่วแผ่นดินไทย แต่ในปัจจุบันนี้ อินเทอร์เน็ตมันก็ครอบคลุมทั่วถึง มีอะไรที่มันเหลือบากกว่าแรง ของ น้องๆในสำนักงาน ก็ส่งมาไว้ให้ผม ก็แล้วกัน ตอนกลางคืนก็จะช่วย ถ้าเกิด เฉพาะเวลากลางคืนมันเอาไม่อยู่มันทำไม่ทัน ตอนกลางวันก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะนั้นถ้า มาโดยไม่ได้นัดหมายก็บางทีก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกัน เพราะ นายตะวันติดงานในสัมมาชีพ ดังกล่าวอยู่ แต่ถ้ามา เจอกำลัง ทำสวนหรือ สร้างบ้านคนเดียว อย่างนั้นก็เป็นอันได้คุยกัน เพราะไม่ได้ ติดธุระอะไรมาก หรือบางทีก็ อาจจะติดธุระอยู่แต่ว่าปลีกตัวไปทำอย่างนั้นก็จะบอกตรงๆว่า เออพอดี ที่เห็น ว่ากำลังทำสวนหรือกำลังสร้างบ้านอยู่นี่ แต่ที่จริงมันก็มีงานค้างอยู่จะต้อง ขอตัวทำก็จะบอกตรงๆก็คุยกันได้อะไรได้ ที่สำคัญก็คือที่สวนจันทร์นี้ อนุญาตให้คนดี คนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ใช้เป็นที่ ปิกนิก สั่งอาหารมานั่งกินเล่นกัน เอาดนตรีที่ไม่ เสียง ดังลั่นเกินไป เอาแค่เบาๆ เช่นพวกกีตาร์ หรือว่าเป็นพิณเป็นแคนอีสาน มานั่งเล่น รับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มแบบเบาๆ อย่างถ้าเป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็อย่าให้ มึนเมาจนไม่ได้สติ แบบนี้ก็ไม่ได้ห้ามอะไร กลางคืนก็ กางเต็นท์ ได้ ใครมีเวลา ก็มาทำอย่างนี้รอจน ถ้าสักสองสามวันมันก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามาวันเดียวก็อาจจะยุ่ง เวลาคุยกันก็อาจจะมีน้อยอันนี้ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าอย่างน้อยห้านาทีสิบนาทีนี้สละคุยได้อยู่แล้ว นี่คือที่สวนจันทร์ ก็มาเจอได้ทุกวันอยู่แล้ว ทีนี้แบบที่สะดวกที่สุดชิลที่สุด <laughs> ก็คือ ไปร่วมสบตาดวงตะวัน ด้วยกัน ซึ่งนัดทุกปีปีละสามครั้ง ครั้งแรกก็คือเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนมกราคม ครั้งที่สองก็ เสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคมครั้งที่สามก็เสาร์อาทิตย์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน นี่มีทุกปีเรียกชื่อรวมว่าสบตาดวงตะวัน เรียกชื่อแยกว่า แคมปิ้งแปลงป่าและชมไพร เนี่ยก็ถ้าไปเจอในกิจกรรมอย่างนั้น มันก็ว่างแน่ๆ เพราะวันนั้น ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวัน ตั้งกติกากับตัวเองว่าเป็นวัน พักผ่อนหย่อนใจไป ท่องเที่ยวดื่มด่ำธรรมชาติ สำหรับในห้วงเวลานี้ก็ เหมือนกับชดเชยตัวเอง <laughs> ที่เสพติดชีวิตแรมร้อน เคยไปนอนตามป่าช้าศาลาเมนมาทั่วแผ่นดินไทย ไม่ใช่เฉพาะแค่ป่าช้าศาลาเมนหรอก <laughs> อุทยานแห่งชาติ ป่าเขาลำเนาไพรก็ ชอบใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น มาสิบกว่าปี พอโรคระบาดโควิดมันมาก็เลยให้มาอยู่ประจำที่ ทีนี้การได้ออกไปสบตาดวงตะวันอย่างนั้น แบบต่างคนต่างไปท่องเที่ยวแล้วถือโอกาสได้เจอกัน สำหรับผู้ก่อตั้งมูลนิธิสุตวันมันก็เลยเหมือนไปชดเชย <laughs> ชีวิตที่เคยเสพติด กับ การแรมรอน ไป นอนตามป่าช้าศาลาเมนป่าเขาลำเนาไพรอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้า เพียงแค่ใคร ไปตามนัด <laughs> ก็จะได้เจอแล้วก็ได้พูดคุยกัน รู้จักมักคุ้นกัน แบบง่ายได้ ที่ผ่านมาเจ็ดปีก็ตั้งยี่สิบสองครั้งแล้ว <laughs> เจ็ดปีกว่าๆนั่นยี่สิบสองครั้ง ครั้งที่กำลังจะมาถึงก็ เป็นครั้งที่ยี่สิบสามกับครั้งที่ยี่สิบสี่ส่วนครั้งที่ยี่สิบสามนั้นไม่นัดที่ไหนนัดที่นี่แหละที่สวนจันทร์ ปทุมธานีเสาร์อาทิตย์ที่สิบ สิบเอ็ดพฤษภาคม คือแปลงป่านั้น ได้ กำหนดเอาไว้ว่าตราบที่เรายังไม่มีแผ่นดินมาคืนให้ป่า สำหรับใช้เป็นที่จัดกิจกรรม แปลงป่าปลูกป่ากัน เพราะเฉพาะที่ผู้ก่อตั้งบริจาคเอาไว้ให้เป็นทุนเริ่มแรกนั้น มันยังอยู่ในพันธะทางใจ <laughs> ที่ผู้ก่อตั้ง ซึ่งเป็นน้องชายหล่าของพี่ชายคนโตซึ่งเป็นประธานอุปถัมภ์มูลนิธิสุตวันนั้น ไม่อยากจะ เข้าไปทำอะไรให้ พี่คนโตเขาคิดมาก <laughs> เพราะแกใช้ทำนาแกมาตลอดชีวิตแก ตอนนี้แกเจ็ดสิบกว่าแล้ว เพราะมูลนิธิสุตวันไม่ได้ก่อตั้งมาปลูกต้นไม้นะ <laughs> แต่ก่อตั้งมาเพื่อคืนแผ่นดินให้ป่า เพราะฉะนั้น ท่าทีที่ดีที่สุด ก็คือ ก็รอจนกว่าที่แกจะเบื่อทำ <laughs> ที่จริงแกก็เคยบอกแล้วว่าเอาต้นไม้ไปปลูกแล้วก็เคยไปปลูกแล้วแต่ว่าน้ำมันท่วมตาย <laughs> นั่นเอง เพราะอันนั้นมันเป็นรายละเอียดเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ ผู้ก่อตั้งบริจาคเอาไว้ให้มันก็เลยยังไม่เหมาะที่จะจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ ตราบที่เรายังไม่มีป่ามาก็ แปลงป่าก็เลยไม่มีพื้นที่สำหรับให้ปลูกป่าแปลงป่า หรือปลูกป่านี้เราก็มานัดเจอกันสบตาดวงตะวันที่สวนจันทร์ไปก่อนอันเนี้ยก็ได้ตกลงไว้อย่างนั้น ก็ ถ้าเป็นครั้งที่ยี่สิบสามเสาร์อาทิตย์ที่สิบ สิบเอ็ดพฤษภาคม ของปีนี้ก็มาเจอกันที่สวนจันทร์ ส่วนครั้งที่ยี่สิบสี่ ชมไพร ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นัดกันที่น้ำตกวะภูแก้วสูงเนินนครราชสีมา เสาร์อาทิตย์ที่สิบห้า สิบหกพฤศจิกายน ใครว่างก็ไปเจอกันเนี่ยก็แค่นี้แหละ มันไม่เห็นมีอะไรให้จะต้อง ไป คิดลึก ไปนึกเอาเอง ไปมโนโมเมคาดเดาเอาเองต่างๆนานาอย่างนั้นมัน กลายเป็นจิตฟุ้งซ่านจิตอกุศล ของคนที่งี่เง่างมงายเพราะนั้นก็ หวังว่าจะไม่เป็นกันอย่างนั้นก็ นอกจากได้พูดออกตัวเอาไว้ แบบตอนต้นแล้วก็ยังได้เชิญชวนเอาไว้อย่างนี้เรื่อยมา ส่วนว่าใครจะร่วมกุศลเป็นคนสำคัญ ของมูลนิธิสื่อตะวันจริงๆอันนั้น ไม่ได้บังคับฝืนใจใครเลย <laughs> ก็ให้มาเจอกันรู้จักกันก่อนอย่างนี้แหละแล้วค่อยมาร่วมกุศลทีหลัง แล้วการร่วมกุศลตามแคมเปญการกุศล คนสำคัญวันละบาทที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันเป็นคนชวนเองนี้มันก็ง่ายได้เหลือเกินใช่ไหม ส่วนแบบอื่นๆเก้าข้อที่ขอกันอันนั้นก็ ไปดูแต่ละข้อใครทำได้ข้อไหนก็ทำข้อนั้น แต่อย่างน้อยๆสองข้อที่ขอกันอันเป็นแคมเปญการกุศลคนสำคัญวันละบาทที่ผู้ก่อตั้งเป็นคนขอเองนี้ คิดดูให้ดีเถอะมันมีใครที่ทำไม่ได้บ้างนะ ข้อหนึ่งขอให้ร่วมกุศลคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งบาทเนี่ย ไลค์แชร์ใครทำไม่ได้บ้างมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ ที่เรื่องไร้สาระก็ยังพากันไลค์กันแชร์อยู่ได้ เรื่องนี้มันมีสาระเป็นเรื่องดีงามจริงที่สุดในโลกเรื่องหนึ่งทำไมจะทำไม่ได้อันนี้ก็ ลองคิดพิจารณา <laughs> ถามจิตถามใจตัวเองดูว่า อะไรมันไปทำให้ ใจไม่สามารถจะทำความดีงามจริงที่ยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกเรื่องหนึ่งนี้ ได้ <laughs> มันติดอะไร <laughs> มันค้างคาใจเรื่องอะไรอยู่มันจึง กลายเป็นทำให้เรา ไปมัว เอ่อ คิดมาก <laughs> อย่างนั้นอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องให้ไปคิดมากเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตรงๆตื้นๆง่ายๆ เป็นเรื่องการรับใช้ธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว ส่วนคนระบาดถ้า <laughs> ไม่ ตั้งใจหรือไม่ถึงกับอยากจะเป็นคนสำคัญก็ ทำแค่ปีละครั้งมันก็แค่ปีละบาททำเดือนละครั้งก็ปีละสิบสองบาททำสัปดาห์ละครั้งก็ห้าสิบสองบาทเนี่ย <laughs> มันก็ทำได้อยู่แล้ว หรือแม้ทำแบบเป็นคนสำคัญวันละบาท ก็ปีละแค่สามร้อยสิบห้าบาท น้อยกว่าค่าเหล้าบุหรี่หวยลอตเตอรี่เป็นไหนๆ ทำไมจะทำไม่ได้ถ้าคิดจะทำจริงๆใช่ไหมอันนี้คือข้อหนึ่ง ส่วนข้อสองก็ดังที่ว่านั่นแหละก็คือ เชิญมาร่วมสบตาดวงตะวันด้วยกันอย่างน้อยสักปีละครั้ง แบบต่างคนต่างไปท่องเที่ยว ชมธรรมชาติแล้วถือโอกาสได้เจอกันฟรีสไตล์ไม่มีค่าใช้จ่าย วันนั้นมูลนิธิสื่อตะวันงดรับบริจาค ก็จึงมีเฉพาะค่ากินค่าเที่ยวส่วนตัวหรือส่วนครอบครัวของตัวเองเท่านั้น ซึ่งในแต่ละปีนี่ทุกครอบครัวก็ควรจะมีเวลาสำหรับ ไปพักผ่อนหย่อนใจเที่ยวชมธรรมชาติอย่างนั้นสักปีละครั้งบ้าง ไม่อย่างนั้นมันก็จะทำให้ชีวิตนี้มัน น่า อนาถเกินไปน่าสงสารเกินไปใช่ไหม เราก็ต้องทำตัวเราเอง ให้มันดูดี ที่ไม่ น่าสงสารไม่น่าสังเวช <laughs> จนเกินไปบ้างก็คือให้มีเวลาว่างสำหรับไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างนั้นบ้าง เนี่ยทุกคนก็ควรจะไปได้กิจกรรมมูลนิธิสื่อตะวัน มันก็มีอยู่แค่นี้เอง <laughs> มันคือมันไม่ได้ ไปมีพิธีรีตองอะไรแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ก็ไปเจอกันได้อยู่แล้วเนี่ยก็ได้บอกอย่างนี้ตลอด เอาละทีนี้ก็กลับมาคุยกันสักนาทีสองนาทีกับเรื่อง ที่ตั้งเอาไว้ในหมู่คนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันด้วยกัน วันนี้ครูตั้งเรื่องเอาไว้ว่าครอบครัวก็ต้องเลี้ยงศาสนาก็ต้องบำรุงสังคมก็ต้องรับผิดชอบ แต่รับใช้ธรรมชาติสำคัญที่สุด อันเนี้ยคือถ้าทุกคนคิดได้แบบเนี้ย <laughs> มันก็จะเข้าใจในสิ่งที่ครูชวนได้โดยไม่ต้องไป เอ่อ ตั้งคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกเลยใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันคือความจริงของชีวิต <laughs> ที่เราเกิดมาเราจะต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวจะต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาต้องเกี่ยวข้องกับสังคม และสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่ลืมก็คืออ้าวที่จริงแล้วเรา ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการที่จะต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติเพราะจริงๆแล้วเราก็คือธรรมชาติ <laughs> เราคือปรากฏการณ์ธรรมชาติถ้าพูดแบบ สมมติบัญญัติก็คือเราก็เป็นลูกหลานเหลนของธรรมชาตินะ ธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้นั่นแหละคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายถ้าในทางศาสนาก็เป็นพระศาสดาครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าพระศาสดาครูบาอาจารย์ อันนี้เคยพูดไปแล้ว เพราะฉะนั้น ชีวิตจริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราก็แค่เข้าใจตัวเราเอง เข้าใจชีวิตของเราเองเข้าใจชีวิตของเมียของลูก ของ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งว่า อ้าว มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าครอบครัวเราก็ต้องเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงต้องดูแลกันไป ศาสนา เราก็ต้องบำรุงเพราะว่าศาสนาคือคนที่ให้แสงสว่างแก่ชีวิตชี้นำทาง ชีวิตที่ถูกต้องให้ เราก็บำรุงศาสนา ในศาสนาที่เราศรัทธานับถือกันไป สังคมไม่ว่าตั้งแต่ชุมชนประเทศชาติและโลกทั้งโลกอันนี้เราก็ต้องรับผิดชอบ ก็ต้องเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและของโลกมันก็ต้องทำไป แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ถ้าเราทำได้แค่นั้นก็ต้องพูดตรงๆว่าเรายังงี่เง่างมงายอยู่ยังโง่อยู่ยังเขลาอยู่ใช่ไหม เพราะถ้าเราฉลาดแท้มีสติปัญญาจริงเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อ สุดท้ายแล้วชีวิตนี้เรามาจากธรรมชาติ ดังนั้นการรับใช้ธรรมชาติก็จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าในทางครอบครัวก็เป็นการ ทำให้ครอบครัวเรายั่งยืนที่สุดถ้าในทางศาสนาก็คือบุญกุศลสูงสุดอยู่แล้วแหละถ้าได้รับใช้ธรรมชาติเพราะศาสนาที่ดีก็ต้องสอนให้คนกตัญญูกตเวทีต่อธรรมชาติ ในสังคมก็เหมือนกันสังคมจะร่มเย็นได้ก็ต่อเมื่อมีธรรมชาติป่าไม้ที่ยั่งยืนเนี่ยเพราะฉะนั้นการรับใช้ธรรมชาติก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คิดว่าน่าจะเข้าใจกันวันนี้ครูก็ขอพูด กับเธอด้วยเรื่องนี้ซึ่งได้ว่างห่างหายไปหลายวันตั้งสิบกว่าวัน เราเรียกว่าคุยกันวันละครั้งแต่ว่าบางครั้งก็หรือบางวันก็ไม่ได้แม้แต่สักครั้งเดียวก็เป็นธรรมดานะครับ